สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็ มาดูการ กำจัดหญ้า แตงโมนะครับ มาดูวิธีการกำจัดของเราทำยังไงแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงฤดูฝนนะครับต้นฝนนะครับ ก่อนทำนานะครับ ดูนะครับแตงโมเราเป็นไง นะครับ แตงโมเราก็พอได้อยู่นะครับ ก็หญ้าขึ้นเต็มนะครับ ยังไม่ได้กำจัดหญ้าเลยนะครับ ในร่องกลางนะครับ อันนี้ตรงที่เรา นี่นะครับหญ้าขึ้นตรงร่องกลางเต็มเลยตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะ ใช้วิธีการกำจัดได้แบบไหน เราไปเชิญรับชมวิธีการกำจัดหญ้าแล้วนู่นนะครับ รถไถนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ไถนะครับ แต่เราไถแล้วรอบหนึ่งนะครับ การกำจัดหญ้าก็คือใช้รถไถ นะครับ ในการกำจัดหญ้านะครับ ดูครับแตงโมของเรา นะครับดู เป็นไงครับ โอเคพอได้นะครับเนาะ ก็พอได้อยู่นะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณวันที่18หรือ19วันนี้น่าจะปัด18นะครับวันนี้ นะครับอันนี้วันที่18พื้นที่ของเราก็บริเวณ บ้าน หินโคน นะครับตำบลสะแกสามอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แตงโมของเราก็งามพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้อันนี้แค่ขึ้นดินแค่รอบเดียวนะครับ อันนี้ก็รุ่นแรกนะครับ ตรงนี้รุ่นแรกนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงรุ่นแรก ที่เราปลูกอยู่นะครับ ฝั่งทางนู้นก็ที่มองเห็นขาวๆนู้นเป็นแปลงที่2นะครับ ที่เราปลูกใกล้ๆกันนะครับ คนละฝั่งทางนะครับ ตรงนี้ที่เขียวๆนี่ก็เป็นถนนที่เราวิ่งนะครับ อันนี้ปกติเราก็จะเป็นท่อเมนท่อเดินสายน้ำหยดของเรานะพอดีเราใช้รถไถนะเดินตามนะเราก็เอา ท่อออกไว้ข้างๆนะครับ แล้วก็ใช้รถไถ ไถนาขึ้นร่องเพื่อกำจัดหญ้านะครับ เห็นไหมครับ แตงโมเราก็ตัดยอดได้ประมาณ 5-6-7 วันแล้วนะครับ ก็เดินได้ดีนะครับแตงโมเราเดินได้ดีอยู่นะครับ ยอดกำลังจะพุ่งเลยนะครับนี่ จากที่ชะงักเจอฝนเมื่อกี้นะครับติดต่อกันหลายวันนะครับ ช่วงฤดูฝนเมื่อกี้นะครับดีแต่แตงโมเราไม่เป็นไรนะครับแต่นี่โมเขาก็เริ่มดวกได้แล้วนะครับ แตงโมช่วงนี้นะทำง่ายนะครับทำง่ายแต่จะดูแลยากนิดหนึ่งเรื่องหญ้านะครับเพราะว่าหญ้ามันจะเยอะนะครับ หญ้าจะขึ้นยาวเลยทีเดียวขนาดปลูกไม่กี่วันเห็นไหมครับหญ้านี่ขึ้นเต็มเลย นะครับ แต่เราใช้รถไถเดินตามนะครับเพื่อกำจัดหญ้านะครับเราต้องไถก่อนที่ต้นแตงเขาจะเดินนะครับเห็นไหมครับต้นแตงก่อนจะเดินนะครับเดิน นี่ครับเห็นไหมครับรถ ยอดเขาจะพุ่งออกมาข้างๆทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะไถขึ้นเพื่อไม่ให้ขี้ไถของเขาถมนะครับ นี่นะครับเราใช้รถไถ เดินตามไถผ่านคู่นะครับ ตรงนี้เราไถยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ไถเราที่ไถเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับตัวไถยังไม่เสร็จนะครับเรากำลัง ติดเครื่องรอ พร้อมที่จะไถอยู่นะครับ ตรงที่เราไถเสร็จแล้วนะครับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเป็นคู่ใหญ่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับที่เราไถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่เราไถขึ้นร่องช่วงฤดูฝนต้องทำอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้ น้ำท่วมได้ด้วยนะครับเวลาฝนตกน้ำเขาก็จะไหลลงตามร่องนะครับน้ำก็จะไม่ท่วม นะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นลักษณะที่เราเห็น อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เรายังไม่ได้เอาหญ้าตามร่องกลางนะครับ ตรงนี้ที่เราเอาหญ้าร่องกลางแล้วก็จะไม่ค่อย มีหญ้านะครับ เห็นไหมครับก็จะมีหญ้าผสมผสานไปช่วงนี้ฤดูฝนนะครับหญ้ามันจะแรงนะครับขนาดเราเอาไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้ นะเราเอาไปครั้งหนึ่งแล้วก็ยัง ยาวอยู่นะครับ ยังขึ้นตามวันที่เราเอาตรงนี้นะครับพอเรา เอาถากหญ้าปั๊บฝนก็ตกใส่ปุ๊บเลยนะครับก็เลยทำให้ต้นหญ้าไม่ตายนะครับ ที่เราเอาหญ้าเอาขึ้นร่องถากร่องใช้รถไถเดินตามนะครับ ที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับแตงโมก็จะไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะครับ เอาหญ้าหนึ่งรอบนี้เราเอาหญ้ารอบเดียวจบเลยนะครับจะไม่ได้เอาอีกเพราะว่า น่าจะแล้งไปแล้วนะครับ มันน่าจะแล้งไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ต้นแตงเขาก็งามอยู่นะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกเมื่อกี้นะครับโอ้โหแตงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ จะงามกว่านี้มากเลย ตรงนี้ที่เราเอาหญ้าไปแล้วเห็นไหมครับ ที่เอาหญ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับต้นแตงกำลังพุ่งเลยนะครับตอนนี้ ตัดยอดได้ไม่กี่วันนะครับตัวนี้ ถ้าเราทำปลูกแตงโมช่วงฤดูนี้นะครับ ต้นฝนนะครับ ก็จะไม่ค่อยเปลืองยา นะครับ ไม่ค่อยเปลืองยาศัตรูไม่ค่อยมีนะครับ ดูแลง่ายนะครับ แต่ก็ ลำบากตรงที่ต้อง ถากหญ้าบ่อยๆกำจัดหญ้านี่ตัวเป็น ไอ้สำคัญเลยนะครับ ถ้าใครเอาหญ้ามาอยู่ก็จะหญ้าจะท่วมแล้วก็อาจจะทำให้แตงโมลูกไม่โตนะครับ ก็เป็นได้หรือฝนตกบ่อยครั้งก็ลูกไม่โตเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะทำให้ดินแน่นนะครับ ถ้าดินแน่นต้น แตงโมเขาจะหาอาหารไม่ได้ ต้นเขาก็ไม่อยากจะ กระดึบไปตรงไหนนะครับ จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับหญ้าที่ยังไม่เอา มีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา เสร็จจากขึ้นไถขึ้นร่องแล้วก็เราก็จะมากำจัดหญ้านะครับ ดูแลเรื่องหญ้านะครับ ต้นแตงโมรุ่นที่สอง ดูรุ่นที่สองของเรานะครับ เป็นยังไงดูนิดหนึ่งนะครับ ดูนิดหนึ่งนะครับ รุ่นที่หนึ่งนะครับ เราจะทำนาทุกปีนะครับ ก่อน ฤดูการทำนานะครับพอเสร็จจากการเก็บแตงโม แล้วก็จะไถ แล้วก็หว่านข้าวตามปกตินะครับ แตงโมนี่ครับเห็นไหมครับ ก็ เราปลูกได้2 วัน นะครับ2 วัน 3 วันนี้มั้งน่าจะประมาณนั้นครับ เห็นไหมครับ แตงโมก็ ถ้าดินชุ่มแล้วเราก็ไม่ต้องไปรดนะครับ อันนี้เราก็ยังไม่ได้รดนะครับรดครั้งเดียวตั้งแต่วันปลูกนะครับ หลังๆมาก็เราก็ยังไม่ได้รดนะครับ เราให้ต้นแตงอย่าเหี่ยวอย่างเดียวก็พอนะครับ ถ้าต้นแตงเขาเดินได้เขาก็จะพุ่งเอาพุ่งเอานะครับ แค่นี้นะครับยังไงก็ ติดตามแปลงของเรานะครับ ติดตามแตงโมไร่แสนสุขของเรานะครับ จะเป็นยังไงนะครับปลูกช่วงนี้จะ ผลผลิตจะออกมาดีแค่ไหนนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ